ตา
ใน
ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย
โอกาสช่วง เย็น
ทั้งปวง
ก็กำลังเย็นเลย
ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข
ถ้าโยมมา
อิทังสัพพเวรีนังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรี
เพียง อบรมสองสามวัน ต้องทำให้ได้
ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง
ถ้าทำไม่ได้นี่ คือแพ้ แพ้ แพ้ความขยัน
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข
คนเราเนี่ยมี
อิทังสัพพสัตตานังโหนตุสุขิตาโหนตุ
อยู่ในตัวเราเนี่ย อยู่ทั้งสองด้าน
สัพเพสัตตา
ด้านหนึ่งก็คือความเข้มแข็ง
ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
กับ อีก
ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ
ฝั่งหนึ่งก็คือความอ่อนแอ ทีนี้อยู่ที่ว่าเราจะใช้ในด้านไหน ถ้าเราฝึกจิตให้เข้มแข็ง ยากเราก็ไม่กลัว
แผ่เมตตาให้ตนเอง
ลำบากเราก็ไม่กลัว
อหังสุขิโตโหมิ
เหนื่อยเราก็ไม่กลัว
ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข
เราจะสู้
อหังนิทุกโขโหมิ
เพื่ออะไร
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความ
เพื่อ วันนี้ไปสู่วันพรุ่งนี้
อหังอเวโรโหมิ
ชีวิตเรามีอยู่แค่ สองวัน
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร
แต่ชีวิตก็มีอยู่แค่สามวัน
อหังอัพยาปัชโชโหมิ
ที่เช้าเรามีสองวันแต่มีสามวันก็คือชีวิตจริงเราอยู่แค่
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง
ปัจจุบันที่นั่งอยู่
อหังอนีโคโหมิ
เรามีแค่วันเดียว
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ
อีกวันหนึ่งเราบอกคือพรุ่งนี้
สุขีอัตตานังปริหารามิ
คืออนาคต
ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ
และวันที่ร่วงไปแล้วก็คือ เมื่อวานหรือ
รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
อดีต เช่นอดีต ปัจจุบันอนาคตเป็นมิติที่เชื่อมโยงกัน
แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา
ถ้าวันนี้จะมาทำปัจจุบันดี
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
แล้วก็เข้มแข็ง ไม่อ่อนแอ แล้วก็เป็นผู้นำที่
อเวราโหนตุ
เป็นสมาชิกที่
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
ที่อยู่ตรงนี้จะมีความสุข
อัพยาปัชชาโหนตุ
และมีความสงบสุข
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
แล้วก็ร่มเย็น
อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
น่าอยู่ และบรรยากาศก็ไม่
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
ไม่อึดอัดไม่อึมครึม
สุขีอัตตานังปริหารันตุ
ไม่น่ากลัว
จงมีความสุขกายสุขใจ
ก็ สถานที่เป็นมงคลหรือไม่อยู่ที่
รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
คนด้วย คน
บทแผ่บุญกุศล
ให้คนเข้าไปคนนี้อยู่แล้วรกทึบ
อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุ
อีกคนเข้าไปเอ้าทำมันดูสะอาดสะอ้านดู
สุขิตาโหนตุมาตาปิตโร
ดีขึ้น
ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า
บางคนบอก เขารวย
ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข
ก็มาเจอแล้ว ถ้าใครเคยดูธรรมสัญจร
อิทังเมญาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโย
เมตตาธรรมค้ำจุนโลก จะเจ้าคุณพระสุนทรได้ไป
ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
ตลอดไปทั่ว ไม่ว่าที่ไหน โดยเฉพาะที่คนลำบากยากจนข้นแค้น
ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข
จนอ่านหนังสือไม่ออกส่วนใหญ่
อิทังเมครุปัชฌายาจริยานังโหตุสุขิตาโหตุ
ก็ไป บางแห่ง ก็สกปรก บ้าน
ครุปัชฌายาจริยา
ทิ้ง เลอะเทอะอยู่รอบบ้านกินอะไรก็ทิ้งอยู่แถวหน้าต่าง
ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า
แมลงวันก็บินอยู่ตรงนั้น ต่อ
ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข
บอก เพราะจนเหรอ ไม่เกี่ยว
อิทังสัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเทวา
ความสะอาดนี่เกี่ยวกับจนรวยไหม
ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง
ความเป็นระเบียบอยู่ที่คน ความสะอาดอยู่ที่คนการการวางตนอยู่ที่คน
ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข
อยู่ที่คน
อิทังสัพพเปตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเปตา
คนก็อยู่ที่อะไรนิสัย นิสัย ฉะนั้นวันนี้เราต้องมาดูเรื่องนิสัยกัน
ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย
ท่านอธิบดีท่านก็บอกว่าหนึ่งเรื่องวิชา
ทั้งปวง
สองเรื่องทักษะสามเรื่อง
ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข
ทัศนคติ
อิทังสัพพเวรีนังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรี
แต่เรากำลังมาปรับ เพิ่ม คือหนึ่งรู้ให้จริง
ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง
สองทำให้ได้ สามใช้ชีวิตให้เป็น
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข
แล้วก็สุดท้ายคือข้อสี่ เราจะอยู่เย็น
อิทังสัพพะ
เมื่ออยู่เป็น